Heia. Eh, har du bestilt?
Ja.
Eh, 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 atten vårruller.
Ja.
Og chili sweet. Jeg sier hundre og syttifem. Kommer chili sweet og ris og salat.
Nokeangคิดค่าเงินอยู่ที่ สาม บาทนะคะ อาจจะขึ้นขึ้นลงลง สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง บาทต่อหนึ่งโครนนะคะ
Vel, kvitteringen. Den og den. Tusen takk. Ha det. ลง สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับ Nokeang แล้วจะมาเจอกัน Nokeang ใน <laughs> Nokeang แม่ค้าอะไรนะ แม่ค้ามุกดาหาร ขายอาหารไทยในรถ foodtruck ประเทศนอร์เวย์ ไม่ได้ลงคลิปจนจะลืมชื่อช่องไปละ <laughs> ขอโทษท่านผู้ชมผู้ติดตาม Facebook เพื่อนเพื่อนพี่พี่ป้าป้าน้องน้องแม่แม่ทุกคนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่กลับมา Nokeang คือมันขายดีมาก ขายดีจนคือกว่า Nokeang จะกลับบ้านอ่ะ ห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งยิ่งวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งถ้าวันธรรมดาสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งกว่าจะกลับถึงบ้านแล้ว Nokeang ก็ไม่มีเวลามาตั้งกล้องเลย เพราะว่าเป็นอย่างนี้ทุกปีที่เราไปเมืองไทยเรากลับมา คือลูกค้าจะคิดถึงเราแบบโอ้ยเนี่ยเพิ่งว่าง เพราะว่าอากาศมันแย่ แต่ อากาศแย่นะคะ แต่ก็แบบโอ้โหก็ยังขายได้เรื่อยๆก็ยังมีคนมาสั่งอาหาร เพราะว่าที่นี่ชิน คนที่เมืองนี้ชินกับอากาศแบบนี้แล้ว Nokeang อะ ตั้งแต่ลูกสาว Nokeang อะหยุดเออ หยุดฤดูใบไม้ร่วงอาทิตย์หนึ่งเขาหยุดโรงเรียนเนาะหยุดโรงเรียนม.ปลายแล้วเขาก็เลยไปหาพี่สาวเขาอยู่ทางภาคใต้พอไปปุ๊บทีนี้เขาก็ไปเที่ยวออสโลไปเที่ยวเมืองหลวงพอไปเที่ยวแล้วทีนี้เขาก็เอาหวัดมาติดเรา แล้วช่วงนี้คือเดือนต้นต้นตุลาจนถึงพฤศจิกาก็จะมีร้านขายยาต่างๆส่งมาให้เราว่าเนี่ยมันเป็นฤดู ฤดูกาลของการ ติดไข้หวัดใหญ่ จะให้ทุกคนมา ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ Nokeang อ่ะจะฉีดเกือบทุกปีมีปีที่แล้วไม่ได้ฉีดปีนี้ยังไม่ได้ฉีดว่าจะไปฉีดอยู่แต่ติดก่อนเพราะว่าพี่ฟ้าไปออสโลแล้วพี่ฟ้ากลับมาพี่ฟ้าเอาหวัดมาติดทั้งบ้านเลยฉายก็ไม่ได้ไปโรงเรียนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ววันศุกร์ แล้วก็งอมแงมจนถึงเมื่อวานวันนี้วันพุธ ไปโรงเรียนแล้วแต่ยังไอ Nokeang อะไออยู่แต่ว่าไม่เยอะ เราก็กินยาแก้ไออะ อย่าว่าบาปบุญนะอย่าว่า Nokeang นิสัยไม่ดีนะพูดไม่เพราะนะ Nokeang เข้าห้องน้ำอ่ะฉี่ออกมาได้มีแต่กลิ่นกลิ่นน้ำยาแก้ไอยาแก้ไอที่นี่คือเขาแบบ ไม่รุนแรงเลยปล่อยให้เราไอแล้ว Nokeang ก็นอนไม่พอเพราะว่าจะหลับปุ๊บอ้าวไอ กำลังแบบไอเอาไปกินยาแก้ไอจิบน้ำชุ่มๆคอกำลังเคิมเคิมจะหลับสามีกรน <laughs> โอ๊ย Nokeang แบบชีวิตแบบ ไม่เป็นอันได้นอนเลย แล้ว Nokeang ทำไงรู้ไหม เรื่องก็เลย ไม่ได้นอนห้องนอนออกมานอนห้องรับแขกเพราะว่า คือแบบ แฟนกรนด้วยพ่อใหญ่กรนด้วยแล้ว Nokeang ไอด้วยกำลังจะนอนก็ไม่ได้นอนก็เลยช่วงนี้ก็จะเป็นเหนื่อยๆเพลียๆถ้าใครเห็น Nokeang แล้วแบบโอ้ Nokeang ช่วงนี้อวบอิ่มไม่ต้องห่วงจ้า ไปเมืองไทยมา Nokeang ซัดเต็มที่กินทุกอย่างเต็มที่ที่แบบที่อยากกินเลย มีอะไรคือไม่ได้ห่วงเรื่องน้ำหนักเลยคือกินเต็มที่อ่ะแต่ยกเว้นพวกไอชานมไข่มุก Nokeang จะไม่กินเพราะว่ามันไม่ค่อยดีแต่เมื่อก่อนเนี่ยกินแบบไม่ได้รู้แบบ ว่าดีไม่ดีนะกินน้ำหนักขึ้นพุ่งปี๊ด ห้าสิบเจ็ดจุดแปดเกือบห้าสิบแปดด้วยความที่ Nokeang เป็นคนตัวเล็กเพราะก่อนไปหนักห้าสิบสองเองนะจะเป็นอย่างนี้ทุกปีเนี่ยก็คือจะแบบอวบอิ่มหน้าเต็ม <laughs> มาขายของกันจ้ะ มาดูว่าวันนี้ มีลูกค้าสั่งมาเยอะเลย สั่งพะแนงสั่งแต่เมื่อวานพี่สาวมาทำงานแล้วก็สั่งพะแนงสี่กล่องไก่โปเปี๊ยะ อ่ายี่สิบสี่ไม้แล้วก็โปเปี๊ยะ สามสิบหกชิ้น นั่นไว้ก่อน น้ำจิ้มทำไว้แล้วดูอากาศดูอากาศอากาศแบบ แย่สุดๆแย่สุดๆแต่ก็ขายได้เรื่อยๆนะ ด้วยความรีบ รีบนะ ไงล่ะ ปิดจ้ะ เสร็จ ไปตักข้าว เต็มกล่องหกร้อยห้าสิบ อ่ะแถมไป แถมไป กลับเหลือข้าวไม่พอ อ่ะ นี่แหละคนชอบแถมนี่ถังกระบะใหญ่นะไม่ใช่เล็กนะ เขาจะมาเอา อ่าสิบห้าบ่ายสามโมงสี่สิบห้าอันนี้ก็บ่ายสามโมงสี่สิบห้าละ ยังไม่มายังไม่โม ข้าว เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะเอาสลัดหรือเปล่าพี่สาวบอกเขามาสั่งเมื่อวาน มาสั่งกับพี่สาว เราก็เลย ไม่รู้ ว่าเขาจะเอาสลัดหรือเปล่า ถุงนี้ใหญ่แพงนะถุงละ สามโครน เอาไว้ใส่เฉพาะ catering โอ้ยอากาศแย่มาก ไม่รู้จะแย่ยังไง คือเสียงฝนแบบ แย่มากวันนี้อากาศไม่ดีเลย แล้ว Nokeang อะ ไอ ติดไอเป็นหวัด แล้วลูกค้าแล้วลูกค้า ที่สั่งอย่างอื่นอีกเยอะนะ เมื่อกี้ก็ไปแล้วเป็นพันกว่าโคนละ แล้วก็มีสั่งปะเปี๊ยะอีกในระหว่างที่เราทำกับข้าวให้ลูกค้าเยอะๆเนี่ยก็มีลูกค้าที่รายยิบรายย่อยอีกนะอันนี้เขาไม่ได้สั่ง catering นะคะเขาสั่งเมื่อวานเขาเขามาที่วงแล้วเขาสั่งเขาสั่งเป็นพะแนงไก่ สี่กล่อง แล้วก็ สเต๊ะ สี่ชุด แล้วก็ปอเปี๊ยะ สามสิบหกชิ้นก็ เขาบอกว่าใส่ด้วยกันได้แต่ว่าบางทีถ้าเขาไม่ได้บอกว่าใส่ด้วยกันได้เราก็เขาอาจจะไปกินแยกกันนะคะเวลาเขามีประชุมเขาอาจจะไปกินคนละกล่องอะไรเงี้ยแล้วลูกค้าก็โทรมาเรื่อยๆนะอากาศก็แย่ ไฮไฮกินกินไทยมา Ja, en nummer fem kylling. Ja. Ja, med kylling og eller med storfe, ja. Ja. En, um, en uh, stor sør med kylling, en rød curry med storfe. Ett kvarter. Ja, takk. Ha det. Ett kvarter. Ha det. Ja, ha det. Heia.
Hei, hei. Terje heter jeg. Jeg hadde kanskje jeg som har den store bestillinga her. Det var trettiseks vårruller og
Um, ja. Jeg er ikke helt sikker når dere vil ha med salat. Fordi jeg var ikke i går.
Nei, ok. Eh,
Så jeg har ikke laget salat, men jeg har laget alt annet bortsett salat.
ja, men da tar vi det uten salat, så ordner vi det sjøl.
Ja. Ja. Fordi det hang opp, men uh, hun sendte melding, hun sa hun har, de har ikke sagt det.
Ok. Men der er ri ris og det andre er her, ja.
Ja, mye ris, ekstra ris til dere.
Supert.
Og det var um, um, en, to, tre, fire kyllingspyd, altså fire sett.
Fire sett, ja.
Ja.
Ja. Mm.
Og to, seks, sju, seks, tre, sju, syv, sju, fem, seks, sju, åtte, seks, seks, trettiseks er vårrulle.
Mm.
Og så paneng.
Mm.
En, to, tre, fire paneng.
Ja.
To tusen og to hundre og åtti. Ja. Eh, ja. Her er, du kan gå to-tre runder.
Jeg må ta to runder, ja.
Her, ja.
Ja.
Ja. Her er paneng.
Nei.
Og så saus.
Tusen takk. Og det.
Kvittering.
Hjertelig.
Kos dere masse.
Takk for det. Ha det.
Takk, ha det. ไปละไปละ เอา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 ใหญ่เอ้ยใหญ่เอ้ย แล้วอากาศแย่มากเลยนะเนี่ย ดูปอเปี๊ยะน่ากินมาก ห่อเมื่อวานตอนเย็น ดูลมลม ดูต้นไม้ ต้นไม้ เมื่อวานน้ำมันสิบแปดนะโอ้โห วันจันทร์น้ำมันสิบแปดรถวิ่งเข้าวิ่งออกกันทั้งวันพอวันนี้ <coughs> ขึ้นมาดีเซลยี่สิบเอ็ดหกสิบเจ็ด เบนซินเก้าห้าเท่ากันยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ดหกสิบเจ็ด อากาศอย่างนี้คือ มันก็ชินอะคนที่นี่ชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้โดยการที่มีพายุเข้า วันเว้นวันไม่งั้นก็เข้าทั้งอาทิตย์เลย น้องเองก็ คือถ้าแบบเหมือนจะไอก็ใส่ผ้าปิดจมูกเพราะว่าใส่มาตลอดอยู่แล้วแล้วก็ ไม่ให้ลูกค้าติดเราแล้วก็เราไม่ติดลูกค้าแล้วก็ไม่ชิมอาหารเลยนะ เราจะจำให้ได้ว่าเราใส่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 เท่าเดิมแล้วก็ไม่ชิม ถ้าชิมก็จะมีช้อนต่างหากที่เอาไว้ชิม ที่ไม่ใช่แบบอันนั้นลงหม้อก็คือตักแล้วก็ใส่ช้อนโอ้ยวันพระจ้าวันนี้วันพระถ้าวันพระทีไรน้องเอี้ยงกิน กินเจวันพระน้องเอี้ยงก็จะมีผลไม้ อันนี้ลูกพลับลูกพลับคือช่วงนี้เทศกาลใกล้ๆคริสต์มาสและลูกพลับก็จะมา จะมีมา เอ้ลูกสาวโทรมาทำไมพี่ฟ้าโทรมาทำไมผลไม้เต็มเลยจ้าวันนี้อ่ะ ของเก็บแบบของไม่หนักนะถ้าเก็บหนักๆก็เขาก็จะย้อยลงมา เก็บแบบพวกกล้องพวกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ แย่นะแต่ลูกค้าก็สู้ตายนะ จ้ะไอ้
Så en nummer femten med storfe og scampi.
อืม เอ่
Og en
อก็จะไปได้เป็นเนี่ยnummer femten
Ja.
med storfe ekstra scampi
Ja. Ja.
koster for førti kroner for ekstra kjøtt.
Eh, nei, men det står jo panang med svin, kylling eller storfe og scampi på det.
Enten eller eller.
Ja.
Hvis du vil ha to, begge to, så blir det kosta ekstra kjøtt.
Ja, bare det holder med kylling, da.
Ja.
Ja. Og så en eh, nummer åtte.
En paneng med kylling. Ja, ผัดกระเพราmed.
Med det som er best. Det som smaker best.
Hva du liker? Liker du kylling, så tar du kylling.
Jeg liker alt. Si, du tar det som er best, så blir jeg overraska.
Eller liker du storfe?
Jeg liker alt.
Du bestemmer, for det er du som spiser. Det er ikke jeg som spiser, det er det som er problem.
<laughs> Ja ja, gå for storfe, da.
Ja.
Ja.
Ja, en paneng med kylling ผัดกระเพรา
Og så
med sose.
Ja.
Rart.
Og så to Cola Zero.
Vi har Pepsi Max.
Ja, to Pepsi Max.
Ja.
Ja.
fyrahundratrettioåtta. Vill du ha Pepsi Max nu eller med maten?
Skal vi se.
Vill du ha Pepsi Max nu eller med maten?
Jeg kan få det med maten.
Ja, cirka nesten tjugo minutter.
Ja. Å ja, tjue minutter, ja.
Ja, nesten.
Å ja, ok. Ja, greit.
Ja. กระเพราเนื้อเมื่อกี้ให้เลือก เธอตัดสินใจให้ฉันหน่อยว่าจะเอาเนื้อหรือเอาไก่บอกเธอชอบกินอะไรก็นั่นแหละข้าวผัดร้านเราจะทอดนะ ทอดไก่นะ อันนี้ ผัดไทยกุ้ง วันนี้ได้กะเพรามาไปซื้อแต่เมื่อวานแล้วแหละ ตัวนี้ห้าสิบหกโคนก็ประมาณ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยหกสิบบาทร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบบาท
Salat.
Ja, trenger du bestikk?
Ja, kom. Kaffe.
Ja. Du på jobb i dag òg.
Hele tida.
<laughs> Du må ta pause. Ta fri. อันนี้ บอกทำงานเหรอวันนี้บอก ทำทุกวันทำตลอดอย่างนี้ แล้วก็เราเอามาก็ไม่รู้จะเก็บยังไง นี่แหละด้วยความที่ไม่ค่อยชอบซื้อกะเพราฝรั่งกะเพรา บ้านเราเพราะว่า ซื้อเมื่อวานดูสภาพวันนี้ วันนี้คือออกสีละ แต่ก็ยังขายได้ก็เติมน้ำตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้เขาดูดน้ำไป ก็ยังขายได้อยู่อีกวันหนึ่ง แต่ถ้าซื้อกะเพราฝรั่งที่เป็น เหมือนใบโหระพานั่นแหละ กลิ่นคล้ายๆโหระพา แต่เขาเรียกกะเพราฝรั่งก็จะอยู่ได้นาน เพราะว่าเขามีเขามีดินเขาปลูกเป็นต้นมาเขามีดินส่วนอันนี้มีแต่ ก้านก็จะ ก้านใบแบบนี้ก็จะอยู่ได้ไม่นานสองวันก็ สภาพก็แบบ เออดูไม่ได้ละสองสามวันสภาพดูไม่ได้ละ ก็ผัด น่ากลัวนะเนี่ย วันก่อน ที่ว่าอาทิตย์ที่แล้วที่ว่าพายุเข้า วันเสาร์ ต้นไม้หักโค่นลงมาเลย ต้นไม้ข้างๆบ้าน ของเพื่อนบ้านหักโค่นลงมาแบบ ต้องตัดเลย แล้วทีนี้ พ่อใหญ่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านตรงนั้น เขาก็โทรมาเพื่อนบ้านโทรมาว่า เธอมีเตาเผาไหมเธอจะเอาถ่าน เธอจะเอาไม้ไปทำฟืนไหมไปบอกฉันไม่มีเตาเตาฉัน เออฉันเอฉันยกเตาออกแล้ว ก็เลยไม่มีเตาไม่มีเตาผิงแล้ว แต่ถ้าวันไหนที่เราอยากมีเราก็สามารถซื้อแล้วก็เอาเข้ามาประกอบที่บ้านได้ อุยอากาศแบบนะ แต่เราขายได้นะอากาศแบบเนี้ย แต่ก็เป็นบางวันอย่างวันจันทร์แบบเนี้ย อากาศแบบเนี้ยก็ขายแย่แบบนี้ทั้งอาทิตย์เลยตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้ว ตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์ที่แล้ว จนวันนี้วันพุธก็ยังก็ยังลมฝนแบบนี้ แต่ว่าดีที่ว่า ไม่ได้ลมมาก คือตรงนี้ไม่ได้ลมมากที่แบบไม่ทำให้แบบฝาที่ฝาเปิดปิด foodtruck เราอะ โยก ไม่งั้นก็อันตราย ไม่งั้นก็ต้องปิดฝาลงแล้วก็ ขายแบบเปิดประตูเอาเฉพาะลูกค้าที่โทรมา
Hei.
Kylling med cashewnøtt.
Bestilt nummer fire.
Ja. Vi får se denne gangen.
Ja.
Trenger du kvitteringen?
Nei. Har du gaffel?
Ja, det skal du få. Takk skal du ha.
Takk. Ha det.
Ha det. ลูกค้าคนนี้บอกว่า <laughs> ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเธอเผ็ดนะ เธอทำให้เผ็ดน้อยลง ก็ ถ้า ใส่ ของพันท้ายเขาก็จะมีความเผ็ดปลาแรมขึ้นมาหน่อยนึง ก็เลยบอกโอโอเคโอเค แต่ว่า วันนี้ไม่ได้ใส่ของพันท้าย ใส่ของชะหัวเสงกับของ เอ่ออะไรนะไอ นิตยา นิตยาเมื่อก่อนเขาไม่มีน้ำพริก น้ำพริกเผานะ เดี๋ยวนี้มีแต่ว่าสีไม่ค่อยสวย สีไม่ค่อยแดง สีออกดำๆ แต่ก็ใช้แทนกันได้ รสชาติก็ไม่ได้เผ็ดมาก ก็วันนี้ดูว่าเขาไปกินแล้วกลับมาเขาจะบอกเผ็ดไหม <laughs> เพราะว่า เราก็ใส่เท่าเดิมเพียงแต่ว่าเราไม่ใส่ของ พันท้ายพันท้ายก็ลูกค้าหลายคนอยู่รู้สึกว่ามันจะเผ็ดขึ้นมานิดนึงสำหรับคนที่ชอบแบบเผ็ดแต่คนที่อยากกินแล้วแบบ รสชาตินุ่มๆอ่อนๆเงี้ยคือไม่ได้อยากกินเผ็ดอะไรเงี้ยก็ อย่าไปใส่นิตยาให้เขาอะไรละบ่าวตำรวจอะไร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 นึกว่ามาเติมน้ำมันผู้บ่าวตำรวจ ที่ไหนได้มาสั่งกับข้าว <laughs> เพราะปกติเขาจะโทรมาก็จะมีเป็นเป็นกลุ่มเขาอะนะ ไทย ผัดไทย ผัด ฟ้าเงียบลงแล้ว พริกแกงของ นิตยาหมด ก็เลยเอาอร่อยดีมาคั่ว อร่อยดีจะเผ็ดลูกค้าจะไม่ค่อยปลื้มเหมือนพริกเผาเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆคนเขาก็ กินเผ็ดไม่ได้เนาะลูกค้าหลายคนเราอะเข้าใจ ก็เลยจะเอาเอาพริกแกงมาคั่วใส่กับน้ำมันแล้วก็ใส่กะทิเพราะว่าเรา อันนี้คือหลายๆคนไม่รู้หลายๆคนทำไงนะ หลายๆคนอาจจะ เอาอย่างนี้แล้วก็ทำแกงเลยแต่ Nokeang อะไม่ ไม่ได้ทำแกงเลย Nokeang อาจจะเอามาคั่วกับกะทิ แล้วก็คั่วกับน้ำมันพืชแล้วก็ใส่กล่องเก็บไว้ใช้ได้อยู่อาทิตย์หนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ย ใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยอาทิตย์หนึ่งอะไร เนี่ย มันมันจะได้แบบมันแตกมันเรียบร้อยแล้วกะทิมันแตกมันกะทิมันอะไรเรียบร้อยก็คือตักใส่แล้วก็เอา คือเครื่องแกงเขา ทั้งกะทิทั้งเครื่องแกงเขาแตกมันเรียบร้อยอะเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไงก็คือ เราก็แค่เอาอีตัวเนี้ย มาพอเราพอเราคั่วเสร็จแล้วเราก็แค่เอาไอ้ที่คั่วเสร็จแล้วอะมาแกงได้เลยไม่ต้องมารอให้ เขาแตกมันเขาขึ้นมันอะไรเงี้ยไม่ต้องแล้วเพราะว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราคั่วเรียบร้อยแล้วเขาจะมีความเผ็ด เผ็ดปะแล่มปะแล่ม ซ่อน
Takk skal du ha.
ชิสนทักฮะแน่
Ha det bra.
บ่าวตำรวจบ่าวตำรวจ นึกว่ากลับไปแล้ว ที่ไหนได้นั่งในรออยู่ในรถ รอกับข้าวบอกยี่สิบยี่สิบห้านาที ด้วยความที่เราทำกับข้าวหม้อต่อหม้อพอวันอาทิตย์ทีไรก็เจอลูกค้างอนเจอลูกค้าว่าทุกที วันอาทิตย์ส่วนมากจะเป็นวันอาทิตย์ เขาก็จะบอกว่า เธอนัดสี่สิบห้านาทีเธอนัดห้าสิบนาทียังไม่เสร็จก็มันไม่เสร็จนะเนาะ ลูกค้าแบบ ก็โมโหเรา บางคนก็มาแล้วเห็นเราแบบยุ่งๆอยู่ไม่ทันได้หันมารับพอเราจะหันมารับลูกค้าหรือว่าลูกสาวจะหันมาลูกค้างอน ไปเปิดแนบไปแนบเลยเราก็อืมไม่เป็นไร นี่ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าวตำรวจ บ่าวตำรวจมาสั่งกับข้าวไม่กินผัดไทยก็เนื้อน้ำมันหอยไก่ผัดเม็ดมะม่วงจะมีสองสามพวก อืมเค็มเค็มดีจริงเค็ม ของอร่อยดีเป็นครั้งแรกที่ Nokeang ซื้อมาใช้เพราะปกติจะใช้แต่ของไผ่แกงนิตยาแต่เผอิญว่านิตยาหมดเค็ม ชิมดูแล้วเค็ม ลูกค้ามาถามว่าดูแลหมาฉันได้ไหมในระหว่างที่เธอทำงาน เราก็เลยบอกไปว่าไม่ได้ไม่ได้แต่เขาจะเอาหมามาให้ดูเขาบอกหมาเขาน่ารักนะดูความน่ารักของหมามาดูกัน จ้า
ผู้บ่าวเฒ่ามาจีบบอกว่า
Han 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 er for stor som de sa, han kan passe på han.
เอาหมามาให้ได้ไหมเธอเอ็นดูหมา ไหมเธออยากเลี้ยงหมาไหมเดี๋ยวฉันเอาหมามา
Han er for stor. Ja, hvor tung han er.
ให้ในระหว่างที่เธอทำงานคิดในใจโอ้ย
Hallo, han tyngre enn meg.
แล้วก็ตอบเข้าไปว่าแค่ผัวกับลูกฉันยังดูแล
Jo, førtifem kilo. สี่สิบห้ากิโล Oi, nesten like tung som meg.
ไม่ไหวแล้วจะเอาหมามาฉันคง ไม่ไหวเขาบอกมีผัวแล้วเหรอมี สามีแล้วเหรอบอกแต่งงานแล้วฉันคงไม่ไหวอะเธอว่างี้
Hallo, hva heter han? Diesel. Altså,
Jeg vet ikke han fin.
han er veldig fin.
Ja, hund sier.
Ja.
Det er det vi bruker å si. Eieren er jo òg fin.
Å ja, sier du det? Jeg er like fin som jeg er, du må si det.
Ja.
Ja.
<laughs>